สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้มาทำเมนู ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ มาทำพร้อมกันค่ะ มาดูค่ะเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ปลาหมึก ประมาณครึ่งตัวค่ะ พริกเผา พริกกับกระเทียมสับค่ะ พริกเผายี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ไข่เค็มแกะเรียบร้อย เละหน่อย เดี๋ยวผัดแล้วก็เละอยู่ดีอะค่ะ พริกหยวก พริกหอมใหญ่ต้นหอมค่ะ มาทำพร้อมกันค่ะ มาปรุงเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป เอาพริกเผากับกระเทียมพริกสับลงไปเลยค่ะ ไปผัดให้หอมก่อน ผัดกระเทียมกับพริกสับกับ พริกเผาให้หอมและให้เข้ากันค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ใส่ไข่เค็มลงไปค่ะ ยีไข่แดงให้แตกแตกแตก ยีไข่แดง ให้แตกค่ะ ยีจนกว่าไข่แดงจะละเอียด เข้ากับ พริกเผา พอแห้ง ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ไข่แดง เรายีละเอียดแล้วจะเข้ากันกับซอสเป็นซอส เค็มๆมันๆเลยค่ะ ใส่ผักลงไปหมดเลย มาปรุงค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำมันหอยนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อยค่ะ การปรุงนี่ต้องระวังมากเลยนะ เพราะว่า พริกเผา ก็มีความเค็มอยู่แล้วเนาะ ไข่เค็มก็มีความเค็มอยู่แล้ว ระวังเค็มอย่างมากเลยค่ะเมนูนี้ ให้แห้งมากก็เติมน้ำลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขาดอย่างเดียว ใบโหระพา <laughs> ลืมไป ลืมซื้อโหระพา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาจัดจานกันเลย ข้าวที่เราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยว ตักใส่ข้างๆค่ะ ตักใส่ข้างๆ ไม่ต้องราดบนข้าวทั้งหมด เดี๋ยวข้าวเราจะแฉะค่ะ จัดสวยๆ ก่อนเสิร์ฟ แต่งหน้านิดนึง เอาปลาหมึกขึ้นมาข้างบนนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ช่วยกดเป็นกำลังใจด้วยค่ะ